คนสวัสดีนะคะ วันนี้รัฐจะพาไปส่งของกลับใน อมาซอน นะคะ สั่งของมานะคะ ถ้าเราไม่ถูกใจนะคะ เราก็ส่งกลับนะคะ เดี๋ยวรัฐจะให้ดูนะคะว่ารัฐจะส่งอะไรกลับบ้างนะคะ เรามาดูกัน เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอตั้งกล้องกัน แล้วก็ดึกแล้วนะคะ ดึกแล้ว แต่รัฐก็ เดี๋ยวส่งของกลับก่อนแล้วก็จะขึ้นไปนอนแล้วนะคะ รัฐจะส่งของกลับนะ รัฐทำเรื่องส่งกลับไปแล้วแหละนะคะ เราจะ เข้าไปที่เราสั่งซื้อนะคะ เข้าไปข้อมูลการสั่งซื้อของเรานะคะ เนี่ยค่ะ รัฐสั่งชุด เอ่อ Adidas มานะคะ สั่งชุด Adidas มา เนี่ยค่ะ เป็นชุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รัฐไม่ ไม่ถูกใจนะคะ เขาก็สวยนะคะ ทรงเขาสวย แต่ว่ารัฐลองใส่ดูแล้ว รัฐสั่งเบอร์ เอ็ม มานะคะ เนี่ยค่ะ รัฐสั่งเบอร์ เอ็ม มา เป็นชุดสปอร์ตนะคะ เนื้อผ้าก็ดีนะคะ แต่ใส่แล้วรู้สึกเขาจะใหญ่ หมายถึงเสื้อพอดีแต่กางเกงใหญ่ ไม่ดูไม่กระชับนะคะ รัฐก็เลยส่งกลับ นะคะ เนี่ยค่ะ รัฐส่งกลับนะคะ ได้เงินคืนแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ที่เป็น ที่เป็นศรชี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นศรชี้ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้เงินคืนแล้วนะคะ แล้วก็ มีอีกชุดหนึ่งนะคะ มีอีกชุดหนึ่งที่เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้รัฐก็ส่งกลับเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้รัฐยัง รัฐทำเรื่องส่งกลับไปแล้วนะ แต่ว่ารัฐยังไม่ส่งของนะคะ นะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากางเกงเขาจะใหญ่ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำเรื่องส่งกลับไปแล้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เขาก็จะ เขารับเรื่องแล้วนะคะ ยังลบออกก่อนนะ นี่เขารับเรื่องแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ Rücksendung beantragt นะคะ genehmigt นะคะ รับเรื่องแล้ว แต่เขารอรับของจากเราก่อนนะ เนี่ยค่ะ รอรับของจากเรานะคะ แต่เรายังไม่ได้เงินนะคะ เขาต้องเห็นของเราก่อน เขาถึงจะ เราถึงจะได้เงินนะคะ เนี่ยรัฐส่งกลับสองรายการนะคะ ง่ายสะดวกนะคะ ถ้าเราสั่งซื้อของใน อมาซอน ถ้าเราไม่พอใจนะคะ เราก็ส่งคืนได้ สะดวกสบายนะคะ ในช่วง เอ่อ เราไม่สะดวกที่จะออกไปช้อปปิ้งนะคะ เราก็ส่งกลับนะคะ สะดวกนะคะ อาดิดาสนี่ก็สวยเนาะ สวยนะคะ แต่ไม่ชอบขาเขา เนี่ยค่ะ ไม่ชอบขาแบบนี้ ชอบขาที่เป็นทิ้งๆอะค่ะ ไม่ชอบขาแบบนี้ นี่ก็สวยค่ะ ทรง ทรงสวยอยู่แต่ขาไม่ชอบ เสื้อตัวนี้ก็สวย มีทุกสีเลย ไหนดูสีแดงดิ สีแดง เป็นเสื้อแขนสั้นนะ สวยนะ สิบสี่ยูโร เป็นของผู้หญิงด้วยนะคะ เป็นคอกลมนะ คอกลมแขนสั้น เสื้อพวกนี้สวยเนาะ นี่สีเขียวก็สวย สีเขียวก็สวยนะคะ เอามาใส่นวดเนาะ เบอร์ เอ็ม เบอร์ เอ็ม ก็สวยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราสั่งนะคะ เราก็ส่งกลับได้ แต่อยากจะได้ อยากจะได้คอแหลม อยากจะได้คอแหลม สีแดงก็สวยนะคะ สีแดงก็สวย ถูกใจไว้ก่อน ไม่แพงด้วยนะคะ สิบห้ายูโร จากยี่สิบนะคะ ลดเหลือสิบห้า สวยนะคะ มี มีหลายสีนะคะ สวยสวย ลองใส่มา ลองสั่งมาดูก็ได้นะ ถ้าเราไม่ชอบใจเราก็ส่งกลับ ลองสั่งสีเขียวมา สีเขียววันพุธ สีเขียวแล้วก็ มีโลโก้ Adidas ด้วยนะคะที่แขนนะ นะคะเห็นไหมคะ สวยนะ เขียวขาวสวยนะ อืม เขียวขาวสวย สวยสวยค่ะ แล้วก็มีสี ขาว สีขาวด้วยนะ สีขาวไม่ค่อยสวย นะคะ ไหนลองสั่งสีแดงมาสิ สั่งสีแดงมาสักตัวหนึ่งดูสิว่า จะสวยไหมเนาะ เอามาใส่นวดก็สวยนะ สีแดง เอาใส่ตัวใหญ่ได้นะ ใส่นวดใส่ตัวใหญ่ๆก็ได้ เบอร์ L เนาะ เบอร์ L จะใหญ่ไปไหม L จะเป็น สี่สิบสองนะคะ ถ้า M เป็น สามสิบแปด สี่สิบ สามสิบแปด สี่สิบ นี้ก็พอดีนะ M เอา M แล้วกัน สวย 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 ใส่ตะกร้าไว้ก่อน เลือกสีแดงเป็นหนึ่งตัวนะคะ เขามีช้อยให้เลือกด้วยนะคะ มีกางเกงมาให้เลือกด้วย เดี๋ยวรัดเข้าไปดูกางเกงเดี๋ยว เขามีกางเกงของ Adidas มาให้เลือกด้วยนะ เป็นประมาณนี้นะ ไหนรัดลองดูทรงก็ได้ ทรงสวยไหม แถบขาวนะคะ แถบขาวนะ เป็นเลกกิ้งนะ เป็นเลกกิ้งสวยอยู่ แต่อยากได้ได้แถบอื่นด้วยเนาะ อยากได้แถบอื่นนะ มี S นะคะ มี S มี M นะ แต่ไม่ชอบแถบสีขาว ก็สวยนะ กดถูกใจไว้เดี๋ยวเขาจะได้เกาไกด์ไลน์มาให้เรา ถ้าเราเข้าไปดูเรากดถูกใจนะคะ เขาก็จะส่งที่เราชอบมาให้ โอเคค่ะ พาช้อปปิ้งเท่านี้แหละค่ะ ลาไปแล้วนะคะ ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย